ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเช้าแห่งวันแห่งความชื่นชมยินดีวันนี้นะครับขอบคุณพระเจ้าที่ในเดือนนี้เรายังอยู่ในหัวข้อของการชื่นบานด้วยการหนุนน้ำใจนะครับและเช้านี้อยากจะนำพระคำตอนหนึ่งที่พูดถึงพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการชูใจแห่งการหนุนน้ำใจให้เรามีโอกาสรับฟังพระธรรมสลับใคร่ครวญด้วยกันครับ
พระธรรมสำหรับใคร่ครวญ พระธรรม2 โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 3 ถึงข้อ 7 เปาโลโมทนาพระคุณหลังจากที่ได้รับความทุกข์ยาก สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงความเมตตา พระเจ้าแห่งความชูใจทุกอย่าง
พระองค์ผู้ทรงชูใจเราในการทุกข์ยากทั้งสิ้นของเรา เพื่อเราจะสามารถชูใจคนเหล่านั้นที่มีความทุกข์ยากอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ด้วยความชูใจ ซึ่งตัวเราเองได้รับจากพระเจ้า
เพราะว่าเรามีส่วนทนทุกข์กับพระคริสต์มากฉันใด ความชูใจของเราเนื่องจากพระคริสต์ก็มากฉันนั้น
ที่เราทนความทุกข์ยากนั้น ก็เพื่อให้ท่านได้ความชูใจและความรอด และที่เราได้รับความชูใจ ก็เพื่อให้ท่านได้รับความชูใจด้วย ซึ่งท่านจะได้รับเมื่อเพียรสู้ทนความทุกข์เหมือนอย่างเราได้ทนนั้น
เราจึงมีความหวังแน่นอนในท่านทั้งหลาย เพราะเรารู้ว่าท่านทั้งหลายได้มีส่วนในความทุกข์ยากของเราฉันใด ท่านทั้งหลายจะได้มีส่วนในความชูใจของเราฉันนั้น อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องเนี่ยครับชีวิตที่เดินติดตามองค์พระเยซูคริสต์เรามี องค์พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าผู้หนุนใจชูใจเราทั้งหลายและขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราเดินกับพระองค์เราจะมีความสง่างามมีความชื่นบานในใจของเราอยากจะเรียนเชิญเราทั้งหลายลุกขึ้นยืนครับเราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ในเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่159สง่างามเมื่อข้าเดินตามพระผู้ไถ่ซึ่งล้างบาปของข้าเหมือนยังอยู่ในเมืองสวรรค์ชั้นฟ้า แสนหันษาเมื่อข้ารู้ว่าพระองค์ประทับอยู่ไกลตัวข้าสรรเสริญขอพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้าส ง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูงสง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้าสง่างามเมื่อมีทุกข์ข้ากลับสุขเพราะพระองค์ทรงอยู่ไกลสง่างามเมื่ออ่อนวอนด้วยวางใจ สง่างามเมื่อข้าเดินตามพระผู้ประทานความสุขแจ่มใสสรรเสริญขอพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้าสง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้าทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูงสง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้าสง่างามเมื่อข้าเดินไปบนฝั่งทองคำกับพระผู้ไถ่ไม่ต้องพรากจากพระองค์อีกต่อไป ยิ่งงามสง่าเมื่อเวลาพระองค์ประทับด้วยช่วยชูใจสรรเสริญขอพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้าสง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูงสง่างามเมื่อเราเดินตามข้อ3พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งสรรเสริญพระเจ้าสง่างามเมื่อข้าเดินไปฝั่งทองคำกับพระผู้ไถ่ไม่ต้องพรากจากพระองค์อีกต่อไป ยิ่งงามสง่าเมื่อเวลาพระองค์ประทับด้วยช่วยชูใจสรรเสริญขอพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้าสง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูงสง่างามเมื่อเราเดินตามสง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้าสง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้าสง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูงสง่างามเมื่อเรา เดินตามพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราทั้งหลายพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพี่น้องที่รักครับเช้านี้อยากจะเชิญชวนเราทั้งหลายมีโอกาสใคร่ครวญกับพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ชีวิตที่เราเดินติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเป็นอุปสรรคปัญหาแต่ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเยซูพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ข้าทั้งหลายขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพร องค์พระเยซูผู้รักเราทั้งหลายอย่างมากมายองค์พระเยซูผู้ไม่เคยทอดทิ้งเราทั้งหลายพระองค์ได้เสด็จมาด้วยเหตุความรักอันใหญ่หลวงของพระองค์สรรเสริญขอบคุณพระเจ้าองค์พระบิดาได้ทรงโปรดประทานพระบุตรองค์เดียวในพระทรวงของพระองค์ได้ให้ลงมาบังเกิด ในโลกนี้เป็นมนุษย์ เพื่อจะรับโทษความผิดบาปแทนข้าพงหลายขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์บนไม้กางเขนนั้นพระองค์ทรงยอมที่จะรับโทษความผิดบาปที่แท้จริงเป็นของเราทั้งหลายแต่ขอบพระคุณพระเยซูสรรเสริญพระเยซูผู้ทรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนในวันที่3พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายและขอบคุณพระเจ้าและพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์คอยอธิษฐานเพื่อเราทั้งหลายและขอบคุณพระองค์ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้สถิตอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายสถิตอยู่กับเราขอบพระคุณพระองค์และพระองค์อยู่กับเราในเวลานี้สรรเสริญขอบคุณพระเจ้าและพระองค์พร้อมจะอำนวยพรเราทั้งหลายพี่น้องที่รักครับเวลานี้อยากให้เรามีการใคร่ครวญกับพระเจ้าร้องทูลกับพระองค์ในทุกสิ่งที่เราต้องการบอกกับพระองค์นมัสการพระองค์ด้วยหัวใจเราทั้งหลายว่าพระองค์ทรงเป็นพระสหายเลิศของเราทั้งหลายสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงโปรดเมตตาพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดแต่ไม่ทรงถือพระองค์แต่ทรงโปรดนับเราทั้งหลายเป็นมิตรสหายของพระองค์ขอบพระคุณพระเยซูสรรเสริญพระเยซูขอบพระคุณในพระเมตตาคุณในพระกรุณาคุณของพระองค์สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์เราจะร้องบทเพลงนี้สรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน มีสหายเลิศคือพระเยซูสรรเสริญพระเยซู มีสหายเลิศคือพระเยซู ผู้ได้แบกบาปทุกข์ของเรา มีอะไรรบกวนให้โศกเศร้า จง รีบเร่งนำมาเข้าเฝ้า เหตุไฉนเราลืมพระเจ้าบ่อย ใจ เป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุ เพราะการไหว้วอนเราได้ท้อถอย ไม่ ได้ทูลผู้ทรงวิเด เราเป็นทุกข์เพราะถูกล่อลวงหรือ เคยเดือดร้อนลำบากหรือเปล่า ไม่ควรย่อท้อหรือใจห่อเหี่ยว แต่ เร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า เราจะหาสหายที่วางใจ แก้ความทุกข์ลำบากเราได้ เพราะพระเยซูทราบความทุกข์นั้น จง ทุ่มทุกสิ่งต่อพระองค์สรรเสริญพระเยซู เมื่อเหน็ดเหนื่อยเพราะแบกภาระหนัก เหลือกำลังและเราหมดแรง ผู้ประเสริฐทรงช่วยสิทธิ รัก ให้ เราอ้อนวอนต่อพระองค์ ถ้าสหายดูหมิ่นเกลียดชังท่านจงเร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า แล้วทรงยืนพระหัตถ์รับท่าน ไว้ ท่าน จึงได้ร้องข้อ3พร้อมกันอีกครั้งครับเมื่อเหน็ดเหนื่อยสรรเสริญพระเยซู เมื่อเหน็ดเหนื่อยเพราะแบกภาระ หนัก เหลือกำลังและเราหมดแรง ผู้ประเสริฐทรงช่วยสิทธิ รัก ให้ เราอ้อนวอนต่อพระองค์ ถ้าสหายดูหมิ่นเกลียดชังท่านจงเร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า แล้วทรงยืนพระหัตถ์รับท่าน ไว้ ท่าน จึงได้รับความพี่น้องที่รักครับขณะที่ดนตรีบรรเลงไปอยากเชิญชวนเราทั้งหลายมีการอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันท่านมีเรื่องอะไรท่านสามารถอธิษฐานกับพระองค์ได้ในเวลานี้เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักข้าพระองค์หลายอย่างมากมายพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาองค์พระเยซูผู้ทรงพระชนอยู่ข้าพระองค์หลายขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรพระองค์เจ้าข้าเช้านี้ข้าพระองค์หลายอยู่จำเพาะพระของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาสัมผัสแตะต้องหัวใจเราทั้งหลายที่รับรู้ถึงการทรงสถิตของพระองค์ที่เราจะรับรู้ได้ว่าพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างมากมายแม้พระชนชีพของพระองค์ก็สละให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ขอบพระองค์ขอบพระคุณในพระคุณความรักความเมตตาและจะมีอะไรที่พระองค์จะให้กับเราไม่ได้ขอบพระคุณในพระคุณความรักความเมตตาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์ทรงเมตตาอวยพรชีวิตที่เราเดินติดตามพระองค์อาจจะมีปัญหาต่างๆมากมายพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงอวยพรเราพระองค์จะหนุนใจเราทั้งหลายว่าเรามีพระเยซูผู้ทรงเป็นผู้หนุนใจหนุนกำลังเราทั้งหลายเสริมกำลังเสริมเรี่ยวแรงเราทั้งหลายไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระองค์จะช่วยเราไม่ได้และพระองค์พร้อมจะช่วยเราตลอดเวลาขอบพระคุณพระเยซูเราจะเดินไปกับพระองค์ด้วยฤดูกาลใหม่แห่งความสดชื่นและเติบโตไปกับพระเจ้าเดินด้วยความชื่นบานด้วยการหนุนน้ำใจซึ่งมาจากพระองค์หนุนน้ำใจซึ่งมาจากคริสตจักรของพระองค์พระกายของพระองค์อวัยวะในพระกายที่หนุนใจซึ่งกันและกันรับใช้ซึ่งกันและกันอวยพรซึ่งกันและกันขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรข้าพงหลายที่เราจะมีชีวิตที่ติดตามองค์พระเยซูขอบพระคุณในพระคุณความรักของพระองค์มีชีวิตที่สำแดงองค์พระเยซูให้กับเพื่อนบ้านของเราให้กับคนรอบข้างได้มองเห็นขอบพระคุณพระเจ้าไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามเราสามารถยืนอยู่ด้วยความมั่นคงยืนอยู่ด้วยความสง่างามด้วยการทรงอวยพรของพระองค์บอกกับคนรอบข้างทั่วไปว่าเรามีพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระเจ้าผู้ทรงรักข้าพงหลายอย่างมากมายสรรเสริญขอบคุณพระองค์ขอบพระคุณในพระคุณความรักความเมตตาความกรุณาที่พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งทั้งหลายพร้อมจะอวยพรเราทั้งหลายตลอดเวลาขอบคุณพระองค์สรรเสริญขอบคุณในพระคุณความรักของพระองค์ในพระเมตตาคุณของพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอทรงอวยพรขอทรงอวยพรพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาสัมผัสแตะต้องหัวใจเราทั้งหลายสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าขอบพระคุณในพระคุณความรักของพระองค์สรรเสริญขอบคุณพระเจ้า เราจะร้องบทเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งครับสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยกันว่ามีสหายเลิศคือพระเยซูสรรเสริญพระเยซู มีสหายเลิศคือพระเยซู ผู้ได้แบกบาปทุกข์ของเรา มีอะไรรบกวนให้โศกเศร้า จง รีบเร่งนำมาเข้าเฝ้า เหตุไฉนเราลืมพระเจ้าบ่อย ใจ เป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุ เพราะการไหว้วอนเราได้ท้อถอย ไม่ ได้ทูลผู้ทรง เราจะหาสหาย เราจะหาสหายที่วางใจ แก้ความทุกข์ลำบากเราได้ เพราะพระเยซูทราบความทุกข์นั้น จง ทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ถ้าสหายดูหมิ่น ถ้าสหายดูหมิ่นเกลียดชังท่านจงเร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า แล้วทรงยื่นพระหัตถ์รับท่าน ไว้ ท่าน จึงได้รับความบรรเทา ให้เรามีโอกาสสงบใจกับพระเจ้าสักครู่หนึ่งครับ สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณในพระคุณความรักความเมตตาความกรุณาของพระองค์ที่มีต่อข้าพระองค์หลายขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรพระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรง ประทานองค์พระเยซูคริสต์ให้กับข้าพระองค์หลายทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ที่ทรงนับข้าพระองค์หลายเป็นมิตรสหายของพระองค์ขอบพระคุณในพระเมตตาคุณของพระองค์ที่เราทั้งหลายจะ ร่วมใจกันในเช้านี้จะนมัสการพระองค์และคอยฟังพระสุรเสียงของพระองค์ขอพระองค์ทรงอวยพรผู้รับใช้ของพระองค์ที่จะตรัสพระวจนะคำของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้จิตใจของเรานั้นจะเป็นเหมือนเปรียบเสมือนดินที่ดีที่เมื่อพระวจนะคำของพระองค์ตกในจิตใจเราทั้งหลายแล้วจะเกิดผลอย่างมากมาย30เท่าบ้าง60เท่าบ้าง100เท่าบ้างตามชอบน้ำพระทัยของพระองค์ตามความเพียรของเราทั้งหลายขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรและขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เราทั้งหลายนั้นจะรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจเราจะได้รับรู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าและอะไรดียอดเยี่ยมจึงสรรเสริญขอบพระคุณในพระคุณความรักของพระองค์อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าครับอาเมนเรียนเชิญที่ประชุมนั่งครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL-Live และสามารถสนับสนุนภารกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ